สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะ ออกมาเตือนทุกๆราศี ย้ำว่าต้องเตือนทุกๆราศี เนื่องจากว่าเดี๋ยวดาวอังคารจะเดินถอยหลังนะคะ กลับไปอยู่ในราศีมีน อีกประมาณ สี่สิบห้า วันนะ ยาวเลยเหมือนกันนะ จนถึงกลางเดือนพฤศจิกายน แล้วในขณะเดียวกันดาวพุธเองก็ กำลังจะเดินถอยหลังอีกเช่นกัน ช่วงนี้ดาววิปริตแปรปรวน ดาวพฤหัสเดินนำหน้าดาวเสาร์ไปอะไรไปอีก คือเดี๋ยวเล็งอันนั้น เดี๋ยวเบียดอันนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลา หนึ่ง เดือนถึง หนึ่ง เดือนครึ่งต่อจากนี้ ก็คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยเนี่ย ยิ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ดาว อังคารเล็งกับดาวพุธ ด้วยความที่ว่าเป็นดาวศัตรูนักรบ เป็นดาวนักรบ เป็นดาวเจ้าโมโห เจ้าอารมณ์ แล้วเป็นดาวแห่งการไม่ยอมแพ้อะ แล้วมาเล็งกับดาวพุธเป็นดาวคำพูดการติดต่อการสื่อสาร สิ่งหนึ่งที่ส้มมะจะเตือนเลยนะ ช่วงนี้ทุกๆคนทุกๆราศีจะอารมณ์เสียง่ายมาก จะมีเรื่องปวดหัวปวดประสาท จะมีคนมายั่วยุอารมณ์ แล้วคนที่จะมายั่วยุอารมณ์ที่ทำให้ทุกๆคนเกิดความโมโหหัวร้อนรุนแรงหรือมีปากเสียง ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คนใกล้ตัวทั้งนั้น ระมัดระวังลูกน้องบริวารบุตรหลานครอบครัว จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าประสาทเสียประสาทกลับปวดหัวไมเกรนจะขึ้น หรือบางรายบางท่าน บางกรณี มีเกณฑ์ว่าจะทะเลาะกัน มีเรื่องจะบาดหมางใจกัน หรือมันจะเกิดศึกภายในครอบครัวคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นกรณีคนใกล้ตัว เป็นคนในบ้าน เป็นบุตรหลาน เป็นลูกน้องบริวาร เป็นอะไรแบบเนี้ย พยายามอย่าอยู่บ้าน อันนี้คือวิธีการแก้เคล็ด อย่าอยู่บ้าน บางทีอยู่ในบ้าน บ้านร้อนอึดอัด ทำอะไรก็ไม่ถูกตาต้องใจขัดหูขัดตาขัดใจไปหมด แล้วมันมีสิ่งยั่วยุ มีปัจจัยยั่วยุอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าอารมณ์เสีย หงุดหงิด อยากพูด อยากบ่น อยากด่า หรือบางครั้งเนี่ยบ่นไป สุดปีสุดชาติ ไม่มีปัญหา แต่ในระยะนี้บ่นปุ๊บ มีการเถียงกันเกิดขึ้น มีการปะทะคารมต่อความยาวสาวความยืด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใจเย็นๆ ส่วนคนที่อยู่ในที่ทำงาน ก็โฟกัสเฉพาะสิ่งที่ตัวเองต้องทำ รับผิดชอบเรื่องของเรา ไม่ต้องไปตำหนิติเตียนใคร ไม่ต้องไปว่าให้ใคร ไม่ต้องไปพูดถึงใคร ทำงานของเราให้ดี รับผิดชอบก้มหน้าก้มตาทำไป ใครจะมายั่วยุ ใครจะมาทำให้เราหงุดหงิดอารมณ์เสีย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ก็คุยกันด้วยเหตุผล แต่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน ก็ผ่านหูซ้ายทะลุหูขวาไป ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องมาใส่ใจ เพราะอะไร ช่วงนี้ดาวแห่งการสื่อสาร พูดอะไรนิดอะไรหน่อย มันจะเกิดความเข้าใจผิด พูดอะไรนิดอะไรหน่อย มันจะเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วมันก็จะเกิดปัญหาและความขัดแย้งได้ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพกับอุบัติเหตุ ยวดยานพาหนะช่วงนี้นะ ตรวจเช็คให้ดี จะช่วงบนช่วงล่าง จะน้ำมันเครื่อง จะล้อ จะอะไรใดๆก็ตาม เช็คสภาพรถให้ดี กับเวลาที่อยู่บนท้องถนน มันจะเจอคนโง่ มันจะเจอคนงี่เง่าขับรถปาดซ้ายเบียดขวา ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์เสีย ดังนั้นขับรถตั้งสติใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะ ระมัดระวังการปะทะคารม และระมัดระวังในเรื่องของการเฉี่ยวชนด้วยเช่นกัน ส่วนเรื่องสุขภาพช่วงนี้ก็ประมาทไม่ได้ สำหรับท่านใดท่านไหนมีอาการผิดปกติ จะเกี่ยวกับเรื่องของร้อนใน จะเกี่ยวกับเรื่องของภูมิแพ้ หรือหลายๆท่านมีโรคประจำตัวเรื้อรังหรืออะไรอยู่ เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจหอบหืดหรืออะไรใดๆก็ตาม ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพอย่างเคร่งครัด และยาที่ดีที่สุดสำหรับการรักษาโรคก็คือการออกกำลังกาย พยายามออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะจ๊ะ ช่วงนี้ทุกๆคนเนี่ยได้รับอิทธิพลจากการโคจรที่วิปริตของดวงดาวนะ ในระยะนี้ตั้งแต่วันนี้ที่ส้มมะลงคลิป ให้ตั้งสติไว้เลย การเงินเอกสารสัญญาต่างๆให้รอบคอบ จะได้ไม่ต้องถูกหลอกถูกโกงหรือถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือการใช้จ่ายช่วงนี้ก็เหมือนกันที่ต้องเฝ้าระวังรายจ่ายเนี่ยมันจะฟุ่มเฟือย มันจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันโดยเฉพาะสิ่งยั่วยุ อยากได้ อยากมี อยากเป็น อยากกิน อะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังตรงนี้ด้วยพยายามระงับกิเลสตัณหาที่อยู่ในใจ เราอยากได้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิด แต่ต้องคำนวณดูเงิน ดูรายได้ในแต่ละเดือนและดูรายจ่ายในแต่ละเดือน ถ้าคำนวณรายได้รายจ่ายแล้วนะคะ มันเหลือกินเหลือใช้ จะบำรุงปนเปื้อตนเองอันนี้ได้ เพราะหลายๆท่านช่วงนี้กิเลสตัณหาครอบงำ หลายคนก็หมดไปกับการซื้อของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ได้ไม่ถึงปลายเดือนนะ เดี๋ยวจะหาว่าส้มมะไม่เตือนระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายที่ไม่คาดฝันด้วย ส่วนช่วงนี้เนี่ยมันจะมีจังหวะดีๆสำหรับในเรื่องของงานออนไลน์ ใครที่สนใจทำธุรกิจออนไลน์ ขายของออนไลน์ขายอะไรก็ได้อยากหาอะไรมาขาย ลองดูซิ pre-order ได้ไหมอะไรแบบเนี้ย ลองโพสต์ ลองโปรโมท ใช้สื่อออนไลน์ ใช้สื่อโซเชียล ให้ก่อเกิดประโยชน์แล้วมันจะได้นำมาซึ่งรายได้ ส่วนใครที่เป็นนักพูดชอบพูดชอบเที่ยวชอบเดินทาง หรือมีคอนเทนต์ มีหัวข้อมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ แล้วอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ อยากจะอัดคลิป อยากจะทำช่อง ก็ลองทำดูช่วงนี้ อะไรที่มันไม่ได้ลงทุนเยอะ หรืออะไรที่ไม่ต้องลงทุนเลย ลงแค่แรงนะ ลุยได้ลุย ทำได้ทำนะ แล้วช่วงนี้อย่าลืมทำบุญใส่บาตรบ่อยๆ สำหรับท่านที่มีปัญหา มีอุปสรรค มีเรื่องอะไรที่มันค้างคาคาราคาซังอะไรกันอยู่ แนะนำว่าช่วงนี้ทำบุญด้วยของมีคม จะเป็นมีดโกน จะเป็นกรรไกร หรือจะเป็นอะไรแบบนี้ หรือด้าย หรือเข็มนะ ของแหลมของมีคม ทำบุญถวายพระ อะไรที่มันยุ่งยาก อะไรที่วุ่นวาย ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังอยู่เนี่ย ก็ให้ทำบุญกับพวกนี้นะ มีดกรรไกร กรรไกรตัดเล็บ ของมีคม มีดโกนหนวดอะไรอย่างเงี้ย พระเณรท่านต้องใช้นะคะ หรือพวกด้ายพวกเข็มอะไรแบบเนี้ยเสริมดวงสักหน่อย แล้วก็อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียง เติมน้ำมันตะเกียงให้แสงสว่าง ให้มองเห็นทาง เวลาที่เรามืดแปดด้าน เวลาที่เรามองไม่เห็นทาง คิดไม่ออก ตัดสินใจไม่ได้ เติมน้ำมันตะเกียงจะมีทั้งแสงสว่าง แล้วก็จะมีพลังงานบางอย่าง ให้เรามองเห็นและขับเคลื่อนไปในทางที่ถูกที่ต้องเนาะ ก็มาเตือนกันไว้ฝาก subscribe ฝากกดแชร์คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ด้วย ส้มมาก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน สำหรับทุกๆราศี ช่วงนี้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านกำลังจะสิ้นปี เราประมาทไม่ได้ รู้ไว้ใช่ว่านะ ถ้ามันจำเป็นต้องเฝ้าระวัง ก็เฝ้าระวัง ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องวิตกกังวล ขอแค่ตั้งสติ ถ้ามันไม่เกิดขึ้น ก็ถือว่ามันเยี่ยมมาก แล้วมันก็ดีกับตัวคุณด้วยนะ อยู่ตรงนี้ อยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอ สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ก่อนลากันไปวันนี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ส้มมะด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ